สวัสดีค่ะ พวกเราเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามีสูตรยาดีๆมาบอกค่ะ โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคเก๊าต์นะคะ การเป็นโรคเก๊าต์นั้นมันทรมาน บางคนเหมือนกับว่าโรคเก๊าต์ไม่อันตรายถึงชีวิตแต่มันทรมานมากนะคะ พอเราเริ่มเป็นโรคเก๊าต์เมื่อไหร่โรคอื่นๆก็จะตามมา โรคอื่นๆดังกล่าวที่เราพูดนะคะ หลังจากเป็นโรคเก๊าต์แล้วโรคที่ตามมาก็คือโรคปวดหัวเข่าคนที่ปวดหัวเข่านี่มันก็ทรมานนะคะ จะลุกจะนั่งจะเดิน มันก็ทรมานค่ะ การปวดหัวเข่านั้นเป็นสิ่งไม่ดีเลย ทำให้ใช้ชีวิตประจำวันนั้นไม่มีความสุขนะคะ นอกจากจะเป็นโรคปวดหัวเข่าแล้ว เป็นโรคปวดข้อ บางคนปวดตามข้อมือ บางคนปวดตามข้อเท้า ตามนิ้วมือ นิ้วเท้านะคะ อาการปวดข้อต่างๆเหล่านี้นะคะ เราสามารถดูแลรักษาตัวเองได้จากสมุนไพรใกล้ตัวนะคะ สมุนไพรใกล้ตัวนั้นคืออะไรมาดูกันเลยค่ะ สมุนไพรที่เราพูดถึงนะคะก็คือใบยอค่ะ ใบยอสดๆนี้สามารถเอามาต้มน้ำดื่มได้นะคะ แก้อาการปวดเก๊าต์นะคะ โรคเก๊าต์ปวดข้อ ปวดข้อมือ ปวดข้อเท้า หรือว่าอาการปวดเข่าต่างๆ พูดง่ายๆก็คือการปวดตามข้อตามเข่า หรือว่าโรคเก๊าต์ต่างๆนะคะ อันนี้มีประโยชน์มากเลยค่ะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ยังมีประโยชน์อย่างเช่นบำรุงหลอดเลือด บำรุงหัวใจ แก้อาการเวียนศีรษะได้ด้วยค่ะใบยอนะคะ นอกจากใบยอสดๆแล้ว ใบยอสามารถเอานำมาตากแห้งนะคะ นำมาตากแห้งชงเป็นชาดื่มก็ได้นะคะ บางคนไม่ชอบใบสด หรือบางคนไม่ชอบดื่มแบบชา แบบเป็นใบๆ สามารถเอาใบยอนั้นตากแห้งแล้วบดเป็นผง แล้วก็ใส่ผ้าหรือว่าใส่ภาชนะทำเป็นชาชงดื่มแบบนี้ก็ได้ สรรพคุณก็เหมือนกันนะคะ หลังจากเรารู้สรรพคุณและก็ประโยชน์ของใบยอ ทั้งใบยอสดแล้วก็ใบยอแห้งไปแล้ว เราก็มาดูวิธีการต้มดื่มเลยค่ะ ใช้อัตราส่วนเท่าไหร่นะคะ
วิธีการทำนะคะ เตรียมใบยอมาค่ะ ใบยอนี้เราเน้นใบที่แก่จัดนะคะ ใบแก่จัดเลย ใบเขียวเข้มๆแบบนี้ ถ้าใบใหญ่นะคะ ใบใหญ่แบบของเรานี้นะคะ เตรียมมา5ใบ แต่ถ้าเกิดว่าใบเล็กลงมาก็เตรียมมา6ใบ อันนี้ขนาดใบยอมันต่างกันนะคะ นี่ของเราใบใหญ่ค่ะ เราใช้แค่5ใบ และที่สำคัญนะคะ ตามใบยอมันจะมีสิ่งสกปรกนะคะ มันเปื้อนแบบนี้นำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ใบยอนะคะ หลังจากที่เราล้างน้ำสะอาดเสร็จแล้ว เราฉีกนะคะ เด็ดเป็นใบๆ ฉีกเป็นใบเล็กใบน้อยแบบนี้เลยค่ะ ก้านเราก็ใช้นะคะ ใช้ทั้งก้าน ใช้ทั้งใบ ฉีกหมดเลยค่ะ ฉีกเป็นใบเล็กๆน้อยๆแบบนี้ บางคนบอกว่าไม่ฉีกใช้หั่นได้ไหม จะหั่นก็ได้จะฉีกก็ได้นะคะ สาเหตุที่เราไม่หั่นนะคะ ก็คือเราไม่ต้องการให้ใบยอนั้นไปสัมผัสกับเขียงนะคะบางทีเขียงเราทำกับข้าว อาจจะล้างไม่สะอาด ก็คือลดการปนเปื้อนนั่นเองนะคะ เราจึงล้างแล้วก็ฉีกนะคะ เราจึงไม่หั่น เราเลือกที่จะไม่หั่นนะคะ
ต่อไปเตรียมภาชนะมาคือหม้อนะคะ เตรียมหม้อมา1ใบค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำใบยอที่เราฉีกเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ใส่หม้อลงไป หลังจากใส่ใบยอลงไปหมดแล้ว ต่อไปใส่น้ำเปล่าลงไป น้ำเปล่านี่ใส่ลงไป2แก้วนะคะ หรือว่า500 ml ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ
หลังจากนั้นเรานำมาตั้งไฟนะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนค่ะ หลังจากเราตั้งไฟไว้พอเดือดก็เบาไฟนิดนึงนะคะ แล้วจับเวลาไป5นาทีค่ะ ปล่อยให้เดือดก่อนนะคะ ระหว่างที่ต้มไปเราก็ใช้ทัพพี คนกลับใบยอลงไปด้านบนด้านล่างบ้าง หลังจากเราปล่อยให้เดือดครบ5นาทีแล้วปิดไฟได้เลยค่ะ หลังจากปิดไฟเสร็จแล้วเรายังไม่ดื่มตอนร้อนๆนะคะ เราจะทิ้งเอาไว้ให้อุ่นๆค่ะ เรายังไม่ทานตอนร้อนๆ จะทิ้งไว้สัก 5-10 นาทีก่อนนะคะ หลังจากเราทิ้งไว้ 5-10 นาทีให้คลายความร้อนลงแล้ว น้ำนะคะก็ยังอุ่นยังร้อนจัดอยู่นะคะ เราก็ตักใส่แก้วค่ะ อันนี้วิธีการดื่มนะคะ เราให้ดื่ม วันละ2 ถึง 3 แก้ว สูตรนี้ต้มออกมาแล้วจะได้3แก้วชาพอดีนะคะ ดื่ม ต้มครั้งหนึ่งก็ดื่มได้1วัน ครั้งละประมาณค่อนแก้วชาแบบนี้นะคะ ทานแบบนี้ก่อนอาหารนะคะ ก่อนอาหารเช้ากลางวันเย็นนะคะ หรือว่ายามท้องว่างๆ อันนี้สูตรนี้จะดีมากๆเลยนะคะ คนไหนที่ปวดเข่าปวดข้อนะคะ รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเก๊าต์นะคะ เก๊าต์ก็รักษาได้นะคะ
คนที่มีอาการปวดข้อปวดเข่าปวดเก๊าต์ตามที่เราอธิบายมาแล้วนะคะ สามารถดื่มสูตรนี้ได้เลยค่ะ อย่างน้อยดื่มติดต่อกันอย่างน้อย7วัน รับรองเห็นผลเลยค่ะ
ส่วนน้ำที่อยู่ในหม้อนะคะ เรายังไม่ต้องกรองมาใส่แก้ว เราก็คาหม้อไว้แบบนี้ พอเวลาเราจะกินมื้อไหนเราก็เอาไปอุ่นนะคะ อุ่นตั้งไฟอุ่นๆนะคะ พอเริ่มร้อนๆเราก็ยกลงแล้วก็เทดื่มแบบนี้นะคะ ต้มครั้งหนึ่งกินได้1วัน น้ำนี้ก็อยู่ในหม้อแบบนี้นะคะ ดื่มตอนอุ่นๆค่ะ ไม่แนะนำให้ดื่มตอนเย็นๆนะคะ หรือที่สำคัญก็ไม่แนะนำให้แช่ตู้เย็นค่ะ สูตรนี้ให้ดื่มตอนอุ่นๆค่ะ จะได้ประสิทธิภาพดีมาก